บทเรียนแรก จำเอาไว้ เวลาใครทำอะไรให้เราเนี่ย เราต้องขอบคุณ แล้วถ้าเราทำอะไรผิดเนี่ย เราก็ต้องขอโทษ พูดติดปากเลยนะคำนี้ ขอบคุณกับขอโทษเนี่ย ไหน นายลองพูดสิ ขอบคุณครับ ขอโทษครับ ไม่พูด ถ้าไม่พูด ฉันกลับแล้ว เลิกสอน
อืมอืมขอโทษครับ ขอบคุณครับ พอใจหรือยัง
ดีมาก เวลาที่นายโกรธใครอ่ะ ก็ไม่ต้องไปตี ไปด่า หรือว่าไปพังร้านเขาเข้าใจไหม แล้วเวลาที่เราเห็นใครตกทุกข์ได้ยากอ่ะ ถ้าเราช่วยได้เราก็ต้องช่วย พ่อแม่ฉันก็สอนฉันมาแบบนี้แหละ
แล้วถ้าตอนนี้ผมกำลังตกทุกข์ได้ยาก เพราะว่าผมเมื่อยขาล่ะ คุณจะให้ผมไปนั่งได้หรือยัง คุณลองกินไอติมดูสิ
ขอบคุณ
นี่เดี๋ยวผมแกะให้ตอนนี้ผมพอจะเป็นสุภาพบุรุษบ้างแล้วใช่ไหม
แค่ฉีกซองไอติมไม่กินแค่เนี้ย สุภาพบุรุษเหรอ
งั้นเอาคืนมา
เออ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 เป็นก็เป็นอืมแล้วตอนที่นายถูกพ่อแม่ฝรั่งนายไล่ออกจากบ้านอ่ะ นายไปอยู่กับใครเหรอ
เมีย
เมียนี่นายมีเมียแล้วเหรอ แล้วตอนนี้นายเมียนายอยู่ไหนอะ
เขาแต่งงานแล้วนี่คุณลองกินขนมดูสิอร่อยนะอืมเดี๋ยวผมมานะได้ผมช่วย
ขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม
นี่คุณเดี๋ยวผมมานะ
เวลาทำดี นายก็ทำได้เหมือนกันนี่นา นายถูกแฟนทิ้งเหรอ น่าสงสารจัง ฮัลโหลจัก
นี่เธอมองฉันแบบผู้หญิงมองผู้ชายงั้นเหรอ
อะไรนะ
นี่จะคิดอย่างนั้นได้ไงอ่ะเธอบ้าไปแล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เธอพูดเรื่องอะไรของเธอเนี่ย
พอเลยไม่ต้องพูดแล้ว กลับมาบ้านเดี๋ยวนี้
แต่ว่าตอนนี้ฉันอยู่ข้างนอก
ฉันให้เวลาเธอสิบนาที เราต้องคุยกันเดี๋ยวนี้
ผิดไหมถ้าใจมันยังรัก รักแต่เธออยู่ผู้เดียว ทั้งทั้งที่รู้ว่าควรต้องหักห้ามใจ ไม่ว่าเธอนั้นจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่ารักนี้